ดูเครื่องยนต์ไหม
ดูครับดู โอ้ K7V ป่ะ
K3V
3V
ใช่ เดี๋ยวให้ช่างดู
นี่ครับปั๊ม K3V ครับ
ช่างพาดูเครื่องยนต์หน่อยครับ
โล่งดีครับ ครับ น่าจะ80 เซนครับ
นี่ต้องถามช่างนี่
ช่างก็รู้หมดเลย มาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอีกแล้ว
<laughs> นี่ครับมาถึงก็ต้องเช็คอะไรก่อนครับ ว่ามาครบหรือเปล่า
นี่เลยเนาะใหม่
<laughs> ปอดไม่ถอดด้ามเลยครับ เครื่องยนต์ครับ
เป็นดอย unit ปั๊ม
อ๋อ
น่าจะเห็นอยู่
ตัวนี้เขาใช้แบรนด์อะไรครับเครื่องนี่
ของดอยครับ
ดอย เครื่องดอย ไม่ค่อยได้ยินเนาะ
เครื่องดอย6สูบครับเป็น unit ปั๊มตัวนี้
เขาเรียกอะไรพี่มันเป็น common rail หรือปั๊มสายหรือยังไง
unit ปั๊มครับ unit ปั๊ม
unit ปั๊มคือ
unit แยกแต่ละสูบเลยครับ
อ๋อ
แยกแต่ละสูบ
ครับผม
สูบใครสูบมันเลย
สูบใครสูบมัน
ครับผม
unit ปั๊ม
คือปั๊มจะจ่ายสูบใครสูบมันเลยป่ะคุมต่างคนต่างคุมต่างคนต่างจ่าย ถ้าเป็นปั๊มทั่วไปก็จะจ่ายรวมเนาะ
ครับ
ออกไป
เป็นยังไงหรอ
ร้อย
ขนาดเครื่องยนต์ก็อยู่บนฝาเลยครับ
นี่ครับขนาดเครื่อง
กี่แรง157ไหม
ตัวนี้
กี่กิโลวัตต์อ่ะ
1,800
ไม่ใช่นั้นน่าจะซีซีหรือเปล่า
123อันนี้ BF6 ไหมครับพี่
ตัวนี้ B60 อะไรนี่
B6 M0201
ใช่ไหมครับเขาดูตรงไหนครับนี่
3 กิโลวัตต์
123
เขาดูตรงไหนพี่
123คูณ 1.36
ตัวเพจมันไม่มีมาให้
คูณแล้วนี่เรารู้เลยไหมว่าแรงมาเท่าไหร่ใช่ จะ157
เครื่อง6สูบครับ
123
โล่งดีด้วยเนาะ ข้างหลังโล่ง
เนาะ ระบายความร้อนได้ดีมากเลยนะ
ใช่ครับ สุดจัดครับ อีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าติดตามครับ
เทอร์โบอินเตอร์เวลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ
ใช่ไหมโอ้เดี๋ยวป่าชาติแกจัดการเลยนะ <laughs> อู้เปื้อนของเขาหมดแล้วนี่
อันนี้ก็
อู้
กี่ชั่วโมงต่อลิตรครับ
160 กว่าดิ ไม่ใช่157นะ
นี่นะ
ตัวนี้ กี่ชั่วโมงต่อลิตร
16ไหม
มัน14 ถึง 16 ลิตรต่อชั่วโมง
ต่อชั่วโมงใช่ไหม
ต่อ 1 ชั่วโมง
ต่อ1 ชั่วโมงครับ
คูณ35
เท่าไหร่พี่
มันมีโบรชัวร์ให้พี่
อ๋อนี่ครับ มีโบรชัวร์ให้ดูครับ ตัวนี้ตรงรุ่นเลยป่ะครับ
ครับถ้าเป็นเครื่องของตัวนี้ก็คือนี่ B6210F
อ๋อ
B6210F มัน160กว่าแรงเลยนี่ถ้าคูณ 1.3
ใช่ไหม
160อ่ะ
นี่ครับ
1.34ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่า 1.34 หรือว่า 1.36
ช่วงนี้ กำลังจัดโปรโมชั่นนะครับฟรีดาว
ฟรีดาวฟรีดาว
สนใจก็ติดต่อมาเลยครับติดต่อดินด่วนก็ได้นี่
ติดต่อนะครับติดต่อ
ติดต่อที่ไหนครับ
อีตันไทย
อีตันไทยครับผมเบอร์นี้เลย call center
อ๋ออีตันไทย นี่ครับ
อีตันไทยครับ
call center
ฟรีดาว
สำหรับเถ้าแก่ที่ไม่ต้องดาวเนาะ
ฟรีดาว
เครดิตดี
ต้องเครดิตดีครับ
ใช่
ฟรีดาวนี่ไม่ใช่ว่าจะดาว
ใช่ต้องเครดิตดีด้วยนะ
ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคนนะครับต้องดู
เปื้อนหมดแล้ว
เพื่อนเดี๋ยวเสียวุฒิก็ล้างเลย วันส่งรถ
ไม่เกี่ยวกันเลย
เอาแต่รดน้ำฉีดพอ เครื่องยนต์มอเตอร์สวิง MCB
นี่ครับช่างเขาก็จะแนะนำครับ ฮะ
เปื้อนก็เป็นไรรถทำงานในดินก็ต้องเปื้อนด้วย
นี่เป็นชุดโป๊ะสวิงครับมอเตอร์สวิง โอ้โล่งดีเลยครับ
คาวาซา เอา
โล่งโล่งโล่ง
รถ เขาทำมาให้ดูแลรักษาง่ายเนาะ
ใช่ครับ
ซันรูฟ
ตอบโจทย์ รุ่นใหม่ครับ
ไฟมีไฟส่องหลังตรงนี้ด้วยนะ
เพราะว่าจะพัฒนาไปเรื่อย การพัฒนาไม่หยุดยั้งครับ นี่เพจ
อาจารย์ชูบอกไม่ยั้งมืออ่ะตอนเนี้ย
E620 5F นี่ครับนี่จะเป็นรุ่นของมันครับ
อะไรนะพี่
E620 5F ครับ นี่นะ ใช่
เอารถตะตุงมาลองหน่อยสิโอ้รถตะตุงขายไปแล้ว เอารถพี่มิ้ม
โหหักหมดเลยรถผม นี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็น หม้อน้ำครับ ออย
119 กิโลวัตต์เองทำไม
โอ้ชุดครับ ชุดควบคุมตัวนี้จะเป็นแพร control ครับ
ช่วงน่าจะ3 เมตรได้เนาะ
อีตันไทย
ครับผม3 เมตรครับผม
แก้วเลย เนาะ
จะพาขึ้นไปดูข้างบน
เอ๊ะว่ายังอ่ะขึ้น
ห้องเก็บ อ้าว <laughs> นี่ครับ
พี่วิธีการขับ
ครับผม
ของพวกผมมันจะมี QR code นะพี่สแกนตรงนั้นได้เลย มันจะบอก
อ๋อนี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ สอนวิธีการขับใช่ไหมครับ
ครับผมวิธีการขับวิธีการบำรุงรักษา
อ๋อนี่ครับ
มี QR code ด้านข้างกระจกเลย
ด้านข้างกระจกด้านข้างกระจกเขามี
นี่ครับ สแกนได้เลยครับ
พี่สแกนได้เลย
สแกนแล้วมันดูทางไหน
สแกนแล้วมันจะเข้าไปที่ลิงก์มันเลยครับ แล้วพี่ก็คลิกลิงก์แล้วมันจะขึ้นเอกสารมาให้หมดเลย
อืม
แล้วพี่ก็จะมีเอกสารรายละเอียดทั้งหมด
สุดยอดครับเอาขึ้นไปทำอะไรนี่
พี่มีมันนี่อะไร
ขึ้นมาตรวจเช็คความเรียบร้อย
พี่มีตัวนี้ตัวไหน
ตัวนี้ตัวน้ำบุหรี่ไง
เมื่อเช้ายังร้องไห้อยู่เลยครับ
ใช่อ่ะ เมื่อเช้านี้ยังร้องไห้อยู่เลยนะพี่มิมอ่ะ
ร้องไห้อยู่ นี่ก็มาเห็นรถใหม่เลื่อมเลย
SDLG
ไม่รู้ใครไปเกรียนไม่รู้
โอ้ ห้องเก๋งกว้างครับ เครื่องเสียงพร้อม
แท็ก80 เซน
ห้องเก๋งนี่นอน4 คนได้เลยกันนะ
อืม
สี
นี่ครับ เครื่องเสียงครับ
นอนสี่คน
มีระบบเครื่องเสียงให้พร้อมเลยครับ แอร์เย็นเพลงเพราะ
ใจมันจะตามเขาไม่ได้ก็บอกแล้วว่าพรุ่ง
SDLG
ไม่
นี้
ผมถ่ายแต่รถนะครับแบบคนนี้ไม่ใช่ครับ
อ๋อ ไม่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
โอ้สวยเนาะ ธรรมดาแหละรถใหม่สวยแหละ
รถใหม่รถใหม่รถใหม่
ต้องการจะมีวาสนาเนาะ
มีถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน
รถจีนเดวันโว
งวดนี้แหละ งวดนี้แหละ
ไปดูโรงงานวันโว ประเทศจีน
งวดที่หนึ่งนี้
โรงงานเขาอยู่ไหนเนาะ
ดูครับ อะไรไม่รู้ดู
ว่าจะ
หน้างาน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ต้อง
เฮ้ยมีช่องแล้วเปล่า
ขอจบคลิปก่อนเดี๋ยวผ
โอ้มีนานแล้วนี่หว่าแต่ไม่ค่อยลงคลิป
มจะโทรตามดูลูกน้องก่อนว่า มีใครตื่นหรือยัง
อันนี้
วิ่งไหมวิ่งไหมเอาจะจัดหนักให้วันนี้
วิ่งวิ่ง
เชีย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็
กี่วันนี่
อะไร
ขอจบเพียงเท่านี้
คลิปหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
หนึ่งอาทิตย์ครับ
วิ่งเหรอ
เอาไม่รู้แล้วเขาทำงานกันแล้วมันก็ต้องวิ่งเลยหรอก ทำแต่แมคโครเคยได้ในงานนี้
ท่านใดที่สนใจในแบรนด์ตัวนี้ก็มาดูหน้างานได้ที่อำเภอบ้านกรวดนะครับนี่จะลงงานจริงนะครับ
โยนงานโยนมันจะดินเยอะนะโยนงานจะหมด
มาขับดูได้ครับ
มาลองมาทดลองขับมาดูการทำงานครับ
ลองเลย
หน้างานจริงเลยครับ
เดี๋ยวรอดูแกมา
ดูรถเราต้องมาดูหน้างานจริงนะครับถ้าดูที่ทดลองก็จะ
รอมาแต่
มีเวลาดูน้อยครับแต่ถ้าดูหน้างานจริงมีเวลาดู1 อาทิตย์เลยครับนี่ ดินด่วนจัดหนักเลยครับ1 อาทิตย์ ปีที่แล้วเราดู135ครับของป๋าชาติเอามาครับปีนี้ดินด่วนเอา200มาครับE620 F F 5F ตัวนี้น้ำหนักกี่ตันครับช่าง
20.5 ครับ
20.5 นะครับปุ้งกี
1.1
1.1 โอ้เป็น อะไรที่ใหญ่มากครับนี่ เหมาะกับงานตักดินใส่ดำครับ หรือว่างานขุดลอกคลอง
กุดหนูได้ไหมครับ
ได้ครับขุดปูก็ได้ครับ
อ๋อรอเติมน้ำมันก่อนครับ
มาแบ่งในเด้อหนู
ฮะ แบงค์แน่บ่ <laughs> มาถึงหน้างานแล้วครับนี่
มันขอน้ำมันก่อนครับ
บางท่านก็
น้ำมันอยู่ไหนอ่ะ
เส้นด้วยนะต้องเส้นด้วยนะ
บางท่านไม่อยากเล่นรถเก่านะครับ ขี้เกียจซ่อมจุกจิกจู้จี้นี่ครับเป็นแบรนด์ตัวเลือกอีกหนึ่งแบรนด์ครับ SDLG กำลังมาแรงครับ ราคาน่าจะ ไม่เท่าแบรนด์ดังๆเนาะ
น่าจะลงกว่าต่ำกว่าครับ
น่าจะต่ำกว่าครับ3 ล้านต้นๆ กับ200นะ ส่วน135ก็จะลงมาอีกครับประมาณ2 ล้านกว่าๆ2 ล้านปลาย ดีกว่าซื้อรถมือสองครับบอกตรงเลยครับ รถมือสองทุกวันก็ราคาก็ล้านกว่า2 ล้านแล้ว
ใช้
มือหนึ่งอะไรมันก็ดีครับมือหนึ่ง
ยาวๆ บริการหลังการขายมีศูนย์ทั่วประเทศไทย
นี่ครับ แจ๋วเลยครับ
มีอะไร พร้อมเสมอ แต่รถใหม่ใช้ไปเรื่อย
รถใหม่
เอายาว
ประมาณ10 ปีนี่ผมว่าน่าจะยังไม่ได้แตะต้องอะไรหรอก
ๆ
ถ้าดูแลดีๆเนาะ
ใช่ถ้าดูแลดีก็ใช้ยาวๆ
ขยันอาจจะมีขยันเปลี่ยนถ่ายของเหลว ถ้า10 ปีนี่ผมว่ายังใช้งานได้ ได้ดีเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนนะ มันอยู่ที่การบำรุงดูแลรักษาของเจ้าของครับ แต่ถ้า ใช้ทิ้งใช้ขว้าง ถึงจะดีขนาดไหนก็เหมือนเดิมครับ พังเร็ว น้ำมันเครื่องอย่าง ปกติเราถ่ายเดือนละครั้งเนี่ย
ปีละครั้งเลย
<laughs> ไปถ่ายปีละครั้งเนี่ยตาย
ถ่ายบ่อยไม่ดีหรอเปลืองตังค์
<laughs> ตอนนี้ก็รอ ความพร้อมครับเดี๋ยวจะลง หน้างาน
โทรหาเตติน
ดูแล้ว เห็น นี่ไปซื้อน้ำมาเลี้ยงช่างหน่อยไหม
เลี้ยงช่างอะไรก็เลี้ยง
เลี้ยงทุกคนนั่นแหละ
ไม่ YouTube ไม่ต้องเลี้ยง
โอ้ย
รู้ยับจะนับ
ช่างกินอะไรช่าง
ครับ
กินอะไร ดิเจนซี่
เอาอะไรก็ได้โอ้
โอ้ช่างโอ้
จองโรงแรมเลยใช่ไหม จองโรงแรมให้ผมด้วยถ้าจะ
จองโรงแรมด้วย
โอ้ยช่างไปเบิกที่นั่นได้ตัว
เบิกที่ไหน
เบิกศูนย์แล้ว
เอาตังค์ไหมเขารอตังค์อยู่เนอะ
ตังค์อยู่ในรถเลยนี่เลย เปล่านี่เลย ซื้อข้าวมากินด้วย ยังไม่ได้กินข้าวเลย
โอ้กินทำไม
นู่นมาแล้ว
นู่นน้ำมันมาแล้ว
โอ้น้ำมันมาแล้ว
ซื้อน้ำ ซื้อมาเยอะๆนี่คนเยอะแยะเลย พวก
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ
โค้กพวกอะไรซื้อมา
เอาทั้งโค้กทั้ง
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สปอนเซอร์ทั้ง 100